กลับภูมิลำเนา ใครมีญาติพี่น้องที่อยู่กรุงเทพหรือทำงานอยู่ทางภาคกลางนะที่เดินทางกลับโคราชก็ดีหรือไปภาคอีสานก็ดีนะครับมันหยุด9วันนะครับบางคนที่เขาลาตรงกลางระหว่างจันทร์อังคารนะครับจันทร์อังคารพุธเนี่ยลามาก่อนนะก็จะมีการเดินทางวันนี้นะครับตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับเราก็มีการจัดกำลังดูแลความสะดวกนะ บ่ายที่26ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่30 31นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีการเดินทางอีกระลอกหนึ่งนะครับในการที่จะกลับสู่ภูมิลำเนา วันเดินทางกลับเราคงไม่หนักใจเท่าไหร่ครับ แต่วันกลับเนี่ยครับวันที่จะกลับกรุงเทพวันที่จะกลับไปทำงานที่ รอบๆปริมณฑลตรงนี้คือส่วนที่เราเป็นห่วงฉะนั้นทางตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับนะก็ได้ประสานกับ หลายภาคส่วนนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเดินทางกลับก็ได้มีการ จัดเตรียมออกประกาศ ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งจะมีผลบังคับในวันที่2 3 4ฝากย้ำนะครับข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะมีข้อบังคับออกบังคับในวันที่2 3 4ห้ามนะครับบังคับอะไรครับบังคับห้ามรถบรรทุก10ล้อ ห้ามรถบรรทุก10ล้อขึ้นไปนะครับ วิ่งผ่านเส้นทาง2เส้นทางนะครับ คือเส้นทางที่1สาย304ตั้งแต่เขตอำเภอวังน้ำเขียวลงไปต่อปราจีน เราให้หยุดวิ่งช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา5ชั่วโมงครับ รถบรรทุกต้องหาที่หยุดที่จอด ห้ามวิ่งผ่านลงไปกบิน ตั้งแต่ในวันที่2ที่3ที่4ช่วงเวลานะครับช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ช่วงนี้นะครับท่านต้องหาที่จอดรถนะครับฉะนั้นใครจะเดินทางผ่านณช่วงเวลานี้ของสาย 304 ท่านต้องมาก่อนเวลา ต้องมาก่อน 16 หรือต้องมาหลัง 10 22 ท่านถึงจะวิ่งผ่านได้แต่ถ้ามาถึงในช่วงเวลา 16 ถึง 22 เนี่ยท่านต้องหาที่จอด เพื่อให้รถเล็กนะครับที่เขาจะต้องเดินทางกลับในทุกปีจะติดยาวนะครับเป็น 10 กิโลให้เขาวิ่งไปก่อนที่มันติดเพราะรถบรรทุกเนี่ยครับมีความเร็วช้า นะครับบางทีก็เกิดอุบัติเหตุตกลงไป ข้างถนนบ้างทำให้เกะกะกีดขวางจะได้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนส่วนใหญ่ ก็เลยเป็นการออกข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรนะครับห้ามรถบรรทุกวิ่งในสาย 304 ช่วงเวลา 16 ถึง 22 และอีกหนึ่งเส้นนะครับมิตรภาพครับอันนี้ยาวหน่อย นะมิตรภาพก็เหมือนกันครับห้ามรถบรรทุก10 ล้อขึ้นไป วิ่งผ่านเวลา 16 ถึง 22 นาฬิกา ตั้งแต่ เขตอำเภอสีคิ้วยาวไปเลยครับลงไปถึงเขตต่อสระบุรี นะครับสุดเขตกลางดง รถบรรทุก10 ล้อขึ้นไปต้องหยุดวิ่ง นะครับฉะนั้นใครจะเข้ากรุงเทพนะหรือว่าใครมีญาติพี่น้องประกอบการเกี่ยวรถบรรทุก10 ล้อจะเข้ากรุงเทพต้องวางแผนนะครับวางแผน ต้องไปก่อนเวลา 16.00 น.ถึง 22 นี้ต้องวิ่งไปก่อนต้องให้ผ่านตรงนี้ก่อน 16.00 น.นะครับ หรืออีกครั้งหนึ่งต้องมา หลัง 24 ไอ้ 22.00 น.ท่านถึงจะผ่านตรงนั้นได้ ถ้าท่านมาถึงพอดีเป๊ะนะครับท่านต้องหาที่จอด ต้องหาที่จอดเข้าไปให้พ้นไหลทางไม่ใช่จอดไหลทางนะครับจอดไหลทางติดอีกท่านต้องจอดให้พ้นไหลทางก็คือหาที่ว่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ได้ที่ว่าง พ้นจากไหลทางลงไปเนี่ยหาที่จอดรอเวลา5 ชั่วโมงครับ3 วันขอวันละ5 ชั่วโมง นะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับฉะนั้นรถบรรทุก10 ล้อนะครับขึ้นไปรถพ่วงรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผมด้วยนะครับว่าวันที่2ที่3ที่4ซึ่งเป็นวันกลับขาล่องอย่างเดียว นะขาล่องอย่างเดียวส่วนรถบรรทุก10 ล้อจะมาจากกรุงเทพขึ้นโคราชวิ่งได้ตลอดครับ รถบรรทุกจากฝั่งกบินจะขึ้นมาโคราชวิ่งได้ตลอดไม่มีห้าม ห้ามเฉพาะขาล่องวันที่2ที่3ที่4นะครับช่วงเวลาแค่ 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา5 ชั่วโมงครับ5 ชั่วโมงฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความสะดวกและเพื่อความปลอดภัยของประชาชนครับในส่วนผมคงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ